สวัสดีนะคะนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆทท่านเลยนะคะ อ่านี่นะคะ คะแนนสมทบนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ เมตตาสมทบเข้ามานะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้านะคะ ก็จัดทำนะคะบ้านให้กับคุณตาพลายแก้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ คิดเงินให้ได้เงินนะคะ คิดทองให้ได้ทองนะคะ หน้าที่การงานการเงินนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองเพิ่มพูนขึ้นทวีพูนขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านจ้านะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ทั้งหลายทั้งมวลนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ อ่านี่นะคะก็จะทยอยเก็บทยอยสร้างนะคะ ก็ยังขาดหลังคานะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าคะแนนในรอบแรกนะคะ ส่วนนี้นะคะก็รอบแรกรอบที่สองนะคะ ก็หมดนะคะ จะเริ่มทยอยเก็บนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ขึ้นมาใหม่อีกนะคะ อ่าก็ยังขาดนะคะหลังคานะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ เมตตานะคะ สมทบคะแนนนะคะ เพิ่มเติมช่วยเหลือด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้านะคะ คุณตานะคะ ก็หายืนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคะแนนนะคะ จากทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาช่วยเหลือเข้ามานะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่สะพานบุญทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยเมตตานะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคะแนนนะคะ ทุกๆตะกร้านะคะ จากทุกๆท่านนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ หากไม่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ก็ไม่มีนะคะ บ้านให้กับคุณตาพลายแก้วนะคะนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่างนะคะ ด้วยนะคะ เนื่องจากก็สู้มากเลยนะคะ ฝนตกแดดออกนะคะ ช่างก็นะคะดำเนินการสร้างนะคะ ก็มีหยุดบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าวันไหนฝนลิ่นนะคะ ช่างก็ช่วยกันทำด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะนะคะ สาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะอัปเดตบ้านนะคะของคุณตานะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ ได้ดูได้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ตอนนี้ก็นะคะหาคะแนนสมทบใหม่อีกนะคะ ก็ยังขาดหลังคานะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ